วันนี้วันอาทิตย์ดอก
วันนี้วันเสาร์ครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์
อ๋อไม่เป็นไรครับ เมตตาห้องนี้ห้องโน้น
ห้องโน้นไปอีกไหมเหรอ
อยู่แถวๆนี้แล้วมั้ง
โน่นโน่นอยู่โน่น
รู้เหรอไม่ใช่นี่อ่ะ
อยู่ปลายซอยโน่นอยู่ปลายซอย
ฐานกฎครับ
อ๋อโอเค
อันนี้ท่านเมตตาอันนนใจแดงจะไปเยี่ยมใครก่อนครับ
ไปใจแดงก่อน
เอาก็เอานี่ที่ไปทางนั้น
อ๋อ เดี๋ยวค่อยไปนนต่อ
อ่า
อยู่ อยู่ไหมอยู่ไหม
บีบแกบีบแก
ปลุกตื่น
ปกเตือนปกตืนไม่อยู่
อยู่นี่ไง อ้าวสาธุ อ่ากำลังออกกำลังกายเหรอเดิน
จะไปลงโบสถ์นะ
อ๋อโอ้ไปลงโบสถ์อีก แหม โอ้โห กี่โมงอ่ะ
บ่ายสองครึ่ง
เหรอ
ครับบ่าย
โอ้นี่จะสองครึ่งแล้ว
เสียง
ยังยังอีกสี่ยังอีกสี่สิบนาที
โอ้ โอ้
ท่านครับอันนี้ของฝาก
นะ
ปีนี้
อ้าวของฝาก
อันนี้ก็มาจากใต้แล้วพอดีเลย
อ่าของฝาก
อ๋อครับ แม่
อ้าวของมาจากใต้นะคุณเต้ ของดีๆนั่นนะของไม่ดีเขาไม่มาให้หรอก
ใส่ได้อย่างเดียว
แต่นะ ให้คุณน้ำพิน้ำทิพย์
น้ำทิพย์เออเนี่ยเดี๋ยวเขามาบันเตก็ให้เขา
โอ้ยตัวขาวจักมากเลย
อยู่ในร่มมาดี
อยู่แต่ในถ้ำ
ทำ โน้ตบุ๊กทำอะไรพวกนี้ได้อยู่เนาะ
โอ้ทำได้อยู่นะมือเดียว
ตัดต่อได้ครับตัดต่อเสียงได้ครับ
อันนั้นน่ะมือเดียวเก่งนะ
ตัดต่อได้ ขยันหน่อย ขยันเหมือนเดิม
ได้วันหนึ่งแล้วได้กี่ม้วนแต่วันหนึ่งกี่ม้วน
โอ
ก็หลายมัน
้
หลายม้วนนะ
เก่งเก่งเออ
เทปห้าดาวมาทำครับ
อืมเข้าถ่ายเข้าถ่าย
เดี๋ยวเตรียมจะไปลงปฏิโมกข์แล้วเหรอ
อ่า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกัน
อ้าวไปเจออ้าวไปไปเยี่ยมเมืองโยมแดง
กำลังจะไป
เออ
นี่บ่ายจะบ่ายสองแล้วนะครับ
อันนั้นน่ะดิ
อีกสี่สิบนาที
แล้วแล้วไป
โยมแดงคือใครคะ
โยมไม่ใช่เขียว ไม่รู้ตรงไหนล่ะห้องไหน
เดินไปเดี๋ยวเขาเรียกเองนะครับ โอ้นี่ดอกแดงนี่ดอกแดงจัดเลยเนี่ย
โอ้สนใจต้องแป๊บ
ฮะ
แดงแป๊ดเลยดอกอะไร
ไปบ้านลาดก็อย่างเงี้ยเป็นแป้ง
โอ้
ไปนี่
โอ้สกูตเตอร์ของใครอันเนี้ย
ไม่ใช่ไซคา
น้ำอะไรเอ่ย
อ๋อนี่สกุตเตอร์
เจ็ตสกี
โอ้โห มีรถ มีเรืออย่างนี้นะ
หลังหลังไหนอ่ะ
นี่แหละบ้านบ้านหลังนี้แหละไอ้นี่อาจารย์ผานี่แหละ
ลงน้ำเดี๋ยวจะไปบ้านลาดเนี่ย
มันจะย้ายไปไหนไม่ได้แล้วจันผา
หลังไหนหลังไหน
นี่แหละจันผา
หลังนี้หรือเปล่า ร่มธรรมนี้หรือเปล่า
อ๋อนี่บ้านหลังสามพวกหลังสามหลังนี้แหละ
ฮะ
เสียง
อ้าว ไม่มีค่ะ ค่ะ
ไม่มีไม่มีที่เช็ดอย่างนี้แล้วมากัน
โอ้อยู่กันมืดๆเงี้ยเหรอ โอ
น้มัสการโบราณจ้ะ
อ้าวสาธุ
ท่านเชิญด้านนู้นค่ะเชิญด้านนู้น
เปิดฟืนเปิดไฟหน่อย
โอ้ทำไมอ่ะ
เชิญด้านนู้นมันกว้างกว่า
เออมืดมืดก็อยู่กันอย่างมืดมืดเงี้ย
เปิดฟืนเปิดไฟหน่อย
โอ้ไม่เปิดฟืนเปิดไฟกันเลย
อืม
แม่เลี้ยงวิทยุ
อืม อ่าแหมดีใจ
โอ้โหยายแดง
อ่าฟังแต่เสียง
พูดได้ละพูดได้ละ
เออแต่นั่นขอทานเลยวันนี้
พ่อคะขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ
อ้าวเชิญเชิญตามสบาย
ไว้แม่ไปใต้ดู
อ้าว
เออมากันหลายคนยายแดงออกเปิดหน้า
แม่จิน
อันนี้คุณคุณหน้า
เอ
คุณคุณนะ
คุณคุณหน้าเอ
อ
คุณคุณนะ
อไม่รู้ว่าเป็นองค์ไหนเนี่ย
จำไม่ได้แล้วยายแดง แสนดิน
คุณหน้าว่า
เออ
เป็นคนเคยนิดกัน
เออ เออ
อืมลูกอ่ะ
อันนี้อันนี้ไม่เคยเห็น
เออ
อืม ไอ้ จำได้ไม่ทุกคนนะเนอะ
จำได้
ไม่ถูกองค์ อันนี้คนคนหน้า
คุณคุณนา
เคยนิดกับ
เคยมา ยายใส่บาตรอยู่
ไม่ไม่บวช
ตอนนั้นยังไม่บวช
อืม
ตอนนี้บวชแล้ว
ตอนนี้บวชแล้ว
ไอ้ปูดเป็นตั้งตรงนั้น ก็ไปโบราณก็ไปเลยไอ้ดีใจ กว่างแต่เรียกโบราณ
อ้าวดีดีฟัง
อ่าน ชื่อโบราณ
เอออ้าว
อืมแม่เอ้ยอืมกราบนมัสการทุกๆองค์เลยค่ะ
สาธุ อ่าอ่า
อืม
พ่อ
สาธุ
ทุกๆองค์เลย
คะ ทำวัดเช้าทุกเช้า แล้วก็ก่อนทานอาหารเนี่ยปัจจเวกทุกครั้ง
อืม
อืม
สามมื้อ
เออเอา
โอ
โอ
้
ดี
เยี่ยมมากเล้ย
อ้าวเก่งเก่ง
อืม
แล้วแล้วช่วงนี้แก้วมาดูแลคุณแม่นะคะ
อืม อื ม
แล้วก็ให้ฟังของพ่อท่านทุกวัน
อ่า
อืม
ช็อตไหนที่ไม่เข้าใจเขาจะสอน
แต่ฉัน โปรแกรมไม่เป็น
อืม แล้วสติยังดีมากเลยนะ
โปรได้แต่
ค่ะ
ยังทุกอย่างยังดีอยู่
อ้าวเป็นไรก็พูดกลางไม่เป็นก็พูดใต้แหละ
พูดลาวเป็นหรือเปล่า
อ่า
แม่
พูดไทยไม่เป็นพูดลาวเป็นหรือเปล่า
แม่แม่พูดพูดลาวเป็นไหม
นะ
แม่พูดลาวเป็นไหม
คนเล่า คนเล่าว่าปือ
ลาว
ว่าว่า
พูด ลาว
ว่าเรือลาวอ่ะ
อายุอายุเท่าไร
ฮะ
แม่อายุเท่าไหร่
อายุกะ
ค่ะ
จำได้ว่า ว่า
แม่อายุเท่าไหร่ตัวแม่
อะไร
ตัวของแม่อายุเท่าไหร่
จำได้ว่า
หกสิบห้า
เก้าสิบห้ามั้ง
หกสิบห้ามั้ง
เก้าสิบเก้าสิบห้าย่างเก้าสิบหกแล้วค่ะ
อ๋อจำได้
นะ จำได้มั่งไม่จำ
จำได้อยู่แล้ว
ลืมมั่งก็ไม่รู้เลยเบอร์
เอาละไม่ต้อง
โยนเสียงดัง
ไม่ต้องไปห่วงก็ต้องจำได้ก็ได้จำไม่ได้ก็แล้วไป
ปีเราปีแบบนี้
อ่า
ย่างเก้าสิบหกแล้ว
ไอ้ไหน ไอ้ปลาไล่องค์โดน
อ่า
เคยลูกเคยแกว่า
ยายแดงยายแดงเนี่ยมีบุญลูกฝากให้ลาออกจากงานเลยนะ
เจอกัน เจอก้าวมาแล้ว
เออ
อืม
เพื่อมาดูแลแม่เฉพาะเลย
อันนี้คนคนหน้า
คุณคุณนะเนี่ยพูดหลายทีแล้ว
เคย
เอาสอนตัวจริงตัวจังอ่ะ
กะ
เออ
แม่
อืม
แม่ฉันฉันฉันหม้อแกงไง
ฮะ
ฉันหม้อแกงจำได้ยัง
หม้อแกง
หม้อหม้อแกงอ่ะ
หม้อแกง
หม้อหม้อแกงอ่ะหม้อแกงอ่ะ
ท่านจะลงหม้อแกงอยู่แล้ว
หม้อแกงอ่ะ
หม้อแกง
หม้อแกงอ่ะ
ลูกเคยเนาะ
หม้อแกง
เชิญข้าวมาละลูกข้าวมาละกัน
อ๋อ
อืม
แม่บอกให้เข้ามาได้เลย
ไปตามมาตรการถูกต้องของกัน
บ้าน
แต่
อ่า
บ้านใหญ่มากเข้ามาได้เลย
จำชื่อได้มั้งจำชื่อไม่ได้มั้งแต่เด้อ อืม ไอ้บุญเดี๋ยวฉัน เดี๋ยวฉันบุญมากมากเลย
อืม
เกิดจนได้บท อยู่อะไร อยู่เจียนใหญ่อำเภอเจียนใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นไงเป็นไง
ตั้ง มาพอพอทาน พอพอผมเรียกป้ามา แกว่าพอว่าตาวันบอนดำดำแต่ก็ว่า ไปว่า ทานมาพักที่ไหนแหละไม่ได้มากัน ได้มาพัก ที่ไหนก็จำไม่ได้เลยแต่ว่าปีสองเจ็ดแต่จำได้ว่าปีสองเจ็ด ไอ้ดีใจจัง
พ่อท่านฟังใต้รู้เรื่องไหมคะ
ดีไม่ ดีใจมากๆเลย
พอได้พอได้
กว้างแต่เรียงอยู่ทุกวันเอ็นแต่รูป
อืม
ไอ้
อ้าว
นมัสการจุดใจหัวใจกัน
อ้าว ทุอ้าวตามสบายอ่า
หัวใจเต็มร้อย
อ้าว
ยิ่งถือซิกมากราบไหว้
พ่อพ่อท่านคะ แม่เนนมายดากราบขอเรียนสายพ่อท่านพ่อท่านจะอนุญาตไหมคะ
เอาสิ
กราบขอบคุณ
ไอ้ขอบคุณคุณขอบคุณ
นิมนต์นิมนต์พ่อท่านนั่งตรงนี้ก็ได้
ขอทาน แต่ บุญมาโปรด
อ๋อ
อาจจะดังไม่ไม่ดังพอ
แม่เนนคะกราบนมัสการค่ะพ่อท่านพ่อท่านอยู่ที่นี่แล้วค่ะแม่เนน
ที่อินเทอร์เน็ตนะครับ ฝั่งโน้นอาจจะรับไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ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 
อืม
อ๋อ มีโทรไอ้นั่นไม่รับ
ต้องเปิดเสียงไหม
โทรนี่ได้รับโอ้ตลกอ้าวว่าไง
กราบกราบนมัสการค่ะเพราะท่าน กราบกราบนมัสการแทบเท้าพ่อท่าน
เออว่าไง
คือคืออยากเรียนถาม เรียนถามปัญหาค่ะเพราะท่าน
ว่าไงปัญหาอะไร
ที่เกิด การที่เกิดสภาวะในตัวเองค่ะคืออาการดิฉันตอนช่วงที่ป่วยมานะคะ
เออ เออ
มัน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 เวียนหัวหรือมันปวดหัวอยู่ตลอดยังต้องอยู่กับเวทนาอันนี้แบบรู้ๆนะคะ
อ่า
แล้วก็แล้วก็ก็ใช้ชีวิตปกติที่ที่นั่นแต่รู้ว่ามันมันสังขารเนี่ยมันมันไม่เหมือนเก่ามัน
อืม
คิดว่าถ้าเราไม่ยกกำลังใจแล้วมากำหนดรู้แบบนี้นะคะ
อืม
มันก็จะสังขารมันจะ หยุดเลยอ่ะคือจะพิการเลยนะคะแต่แต่ดิฉันก็ก็ยังใช้มันและถ้าหากว่าเรานอนพักอยู่เฉยๆมันจะมีอาการที่ว่าดีขึ้นเพราะว่าเราสงบใช่ไหมฮะเราไม่ได้เรา
อืม อืมอืมอืม
เราเราเราไม่ได้ไม่ได้ใช้อะไรมัน
อืม
ทีนี้แม้แต่ดวงตาที่มันมันพร่ามัวหรือว่ามันมีอะไรคลึงๆเป็นระยะระยะหรือความไม่แจ่มชัดและไม่เห็นดิฉันก็ก็รู้อยู่ตลอดเวลานะคะหลวงพ่อท่าน
อืม
แต่ดิฉันก็เรียกว่าแต่จะคอยดูอารมณ์มันที่มัน
อืม
จะไม่มีรำคาญจะไม่มีหงุดหงิดจะไม่รู้สึกว่าอึดอัดหรือจะไม่รู้สึกว่า
อืม
ทุกข์อะนะคะแต่รู้แต่ว่ามันไม่คล่องเหมือนเก่าแล้วล่ะมันไม่ดีเหมือนเก่าแล้วล่ะ
อืมอืมอืม
พ่อท่านคะอันนี้ถูกต้อง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องอืมอืม
ต้อง ค่ะ ค่ะก็แสดงว่าดิฉันปฏิบัติเป็นขอกราบขอบพระคุณท่านนะ
อ้าวใช้ได้อืมอืม
อันนี้แล้วก็ดิฉันได้ความรู้เพิ่มเติมที่สี่ภาพที่ที่ช่วงพุทธาภิเษกดิฉันก็พุทธาภิเษกปางลายนี่แหละค่ะ
อ่า อ่า
ค่ะแล้วแล้วดิฉันก็เข้าใจหมดทุกอย่างเพราะท่านอธิบายนะคะดิฉันตาม
เออดีดีดี
มามาอ่านที่จิตแล้วพ่อท่านครับปุเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตยาแล้วก็ไปรู้อาสวัคยานพวกนี้ ดิฉันดิฉัน คือมัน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 แจ่มแจ้งนะคะ
อืม
มันแจ่มแจ้งแล้วก็ ถึงได้เข้าใจอะไรอะไรจนดิฉันปลดตะปูตึงใจได้อย่างที่เล่าให้ท่านชาตะฟังนะคะ
อืมอืม
ในเสียง ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งคือตอนนี้ แต่การรักษาต้องรักษาใช่ไหมคะพ่อท่าน
เอาแน่นอนที่เนี่ยมันสรีระ เราต้องรักษาไอ้เข้าใจนะมันเรื่องของจิตของเรา
ค่ะค่ะ
จิตของเรามันจบก็จบไปเรื่องสรีระมันยังไม่หายก็ต้องรักษา
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะดิฉันไม่
อืม
เออแล้วไม่ไม่จะจะพูดพูดเนื้อเนื้อจะไม่รบกวนด้วย
อ้าวอ้าว
เออเออทีนี้ดิฉันก็มีความดำริทบทวนนะคะว่า เอ๊ะถ้าดิฉันต้องรักษาเนี่ยหมายความว่ามันต้องรักษากับหมอนี่จนกว่าเรื่องมัน มันมันผ่อนคลายหรือมันพอว่าดีพอที่จะเราใช้อวัยวะแบบไม่ต้อง ทนเวทนามากเกินไปที่จะใช้ทำประโยชน์ส่วนกลางได้ เพราะไม่งั้นนะคะมันเหมือนกับว่าเราจะเป็นภาระเขาน่ะ อ่าอันนี้นะคะดิฉันก็เลยพิจารณาว่าเออดิฉันจะรักษานานเท่าไหร่เนาะแต่ก็ก็ไม่คิดวิตกว่านานเท่าไหร่เพราะแม้ที่หมอเขาวิเคราะห์นะคะก็ฉีดแต่ละครั้งแล้วก็ทวนผลทวนผลตรวจสอบผลแล้วก็ฉีดใหม่ทีนึงแล้วก็ตรวจสอบผล ครั้งที่สองแล้วซึ่งจะมีครั้งต่อไปหรือไม่ดิฉันก็ไม่ทราบและมันไม่ใช่มีเรื่องเดียวค่ะไม่ใช่เรื่องตาเรื่องเดียวเรื่องตามันก็มีหลายเรื่องอยู่ในเรื่องตา แล้วอย่างเรื่องของเลือดอีกซึ่งเลือดนี่ก็ยังวิเคราะห์ยังไม่แจ่มแจ้งต้องรอเวลาอีกตั้งอีกตั้งเขาให้สามเดือนทีนี้อันนี้ผ่านมาแล้วหนึ่งเดือน แล้วก็ต้องต้องตรวจอีกทีหนึ่งเพื่อ
มาช่วยช่วย
เพื่อดูผลที่เขาให้ยามากิน
ช่วยกัน
ว่าผลเลือดน่ะเมื่อผนวกกับคราวที่แล้ว แล้วแล้วเขาก็ตรวจสอบเพื่อจะเอาไปตรวจใหม่อีกรอบนึงว่ามันคืออะไรกันแน่เขาตั้งข้อสงสัยไว้ซึ่งเป็นโรคที่ไม่ค่อยมีใครเป็นกันนักนะคะ อ่าอันอันนี้ก็เป็นภาระอีกส่วนหนึ่ง ทีนี้ดิฉันคิดว่าดิฉันตัดสินใจว่าที่ที่ที่เหมาะนี่นะ ก็น่าจะเป็นที่ปฐมอโศกเพราะรู้สึกว่า เขาต้องการกำกำลังใจจากเราด้วยเหมือนกัน แล้วก็ก็เข้าไปดูสภาพปฐมอโศกก็ ระลึกถึงนะคะว่า คงเป็นที่สมควรเพราะเหตุมันเกิดที่นั่นเรียนควรจะเหตุเกิดที่ไหนก็ควรจะดับที่นั่น เรียนพิจารณาอย่างนี้ไม่ทราบว่ากราบเรียนพ่อท่านว่า
ไม่มีปัญหาอะไร
ลงลงตัวไหมคะพ่อท่าน
ได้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 
ตัดสินใจถูกต้องไหมคะ
อ่าได้ไม่มีปัญหาอะไรหรอก
ค่ะเพราะดิฉันมีความรู้สึกตั้งแต่ดิฉันพูดง่ายๆว่าทะลุอันนี้ไปนะคะดิฉันก็ว่าดิฉันจะจะไม่พูดง่ายๆว่า
อืม
ได้อย่างไรเป็นไปอย่างไรหรืออะไรดิฉันจะไม่ไม่สันดานเก่า
อืม
<laughs> มันผิด ดิฉันตั้งตั้งหลักได้แล้วแล้วแล้วก็ต้องทำต่อแน่ๆเพราะถึงยังไงพ่อท่านก็เป็นผู้ให้กำเนิดดิฉันมาจนทั้งเดี๋ยวนี้และและและดิฉันทราบไปถึงที่พ่อท่าน
อืม
พูดง่ายๆนะคะพ่อท่านไปถึงไหนแล้วพ่อท่านจะทำกิจนี้ต่ออายุพ่อท่านไปเพื่อสิ่งใด มันดิฉันเห็นด้วย และดิฉันคิดว่าดิฉันก็ได้พ่อท่านฟูมฟักเลี้ยงดูมาได้เติบโตถึงปานนี้ยังโชคดีมากที่มีอายุยืนจนถึงตรงนี้และแม้เหตุมันเกิดมันก็คือกรรมฐานของเราซึ่งเหมาะสม ลงตัว เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าดิฉันก็
อืม
คงจะจากจากที่นี่ไปไม่ได้หรอก
เอาเอาเอาเชิญเชิญเชิญตาม
ค่ะดิฉันตัดสินใจถูกนะเพราะท่านว่าปฐมโศก
อ่าอ่า อ่าได้ได้ถูกไม่มีปัญหาได้หรอก
ค่ะปฐมโศกเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าหนึ่งละระยะที่กว่าดิฉันจะเคลียร์ก็ดูดูอะไรมันผ่อนคลายไปเหมาะสมพอสมควรแล้ว
เออ เออเอาเอาเลยเอาเลย อืม อืม
เรียนจะอยู่กรุงเทพเพื่อที่จะเคลียร์เรื่องนี้กับหมอไปสะดวกหน่อย
อืมเอาเอา
แล้วก็ แล้วก็ระหว่างปฐมอโศกก็ไปมาไปมาจนกว่าจะถึงช่วงที่เรียนเข้าไปอยู่ได้เลยทีเดียว ก็คิดว่าทุกอย่างมัน มันต้องเป็นไปไม่ใจร้อนแล้วเพราะชีวิตดิฉันโลดโผนมากเพราะความใจร้อนเพราะความ
อืม
โลดโผนเกินไปก็เลยเหมือนคนทุกขาปฏิปทาจริงๆเลย <laughs> แต่แต่ก็พอมามามาพบกับพ่อท่านแล้วก็เห็นความเจริญของภูมิแล้วก็เห็นทุกคนทุกคนก็เจอบทเรียนเพราะมันเหมือนกันสูตรเดียวกันสุดแต่แล้วแต่ว่าใครมีวิบากอย่างไรหรือว่า มีอินทรีย์พละอย่างไรนะคะ
อืม
ค่ะเรียนกราบเท้าขอบพระคุณพ่อท่านนะคะ
อ้าว อ้าวสาธุนะ
ตาดิฉันด้วยดีตลอดมาและขอ อินทรีย์พละ ให้เข้มแข็งอดทนดำเนินชีวิตต่อไปในสัมมาอริยมรรคที่ถูกต้องเพราะท่านนำทาง ด้วยความ มั่นคงหนักแน่นแล้วก็ ศรัทธาเชื่อมั่นตลอดไปค่ะพ่อท่าน
อ้าวอ้าวอ้าว
กราบแทบเท้าพ่อท่าน
อ้าวเจริญธรรมอืม
นะคะว่า
ไปเคลื่อนย้าย อ้าว พักผ่อน
บาทไทยบาทมันเลย
ทุอ้าวเออ
อ่าสาธุ โอ้ท่องท่องทุกวันหรือเปล่าแล้วเนี่ย
ยังเรียกยายอยู่เลย
นะ
ทุกวันค่ะ
ว่าไง
เช้าเย็น
แบรนด์
กราบขอบคุณมากนะคะ
อ่าสาธุ
ก็สบายดีตามสมควร ตามอัตภาพ
อ้าวดีแล้วสบายดีก็ไม่ได้เป็นโรคเป็นภัยอะไรนะ
ครับไม่ไม่ได้กินยาอะไรหรอก
โอ้ดีอ้าวดีดี
ชาวเกาะเออเนี่ยชาวเกาะเนี่ย
ชาวเกาะชาวเกาะ ชาวเกาะ
หลานเหรอ
มามาเลี้ยงหลานครับท่าน เลี้ยงหลาน
หลานจะซนนะ
เมื่อกี้เนี่ยหลานวิ่ง
สองขวบปลายครับ
มีอีกคนนึง
ส่งเข้ามา
คนเล็กอีก
เออ อ้าวเดินไปสู่บางออน กกนะเนี่ย กกเหลี่ยม
ครับใช่ใช่ใช่
อ๋ออันนี้
กกเหลี่ยมไม่ใช่กกกลม ใครนะเล่นสเก็ตเนี่ย โอ้ยเล่นสกีเนี่ย โอ้โห
ใคร ใครเล่น
มีรถพ่วงลากสบายเลยมาถึงก็จอดเก็บ
บ้านนี้มีเด็กแน่นอนเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ใช่ เสื้อเด็กเยอะเลย
โอ้นี่ดอกมันแดงกัดแต่ดอกอะไรอ่ะ ตะโกนะสองต้นนี่ตะโกนะครับ
เออ ยังสวยนะเพราะต้นนี้สวย
นี่
ต้นข้างหน้านี่
ครับ มาแล้วเสียงจักรจันทร์มาแล้ว
จักรยัน ยัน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  สักขยัน
อะไรบ่ายสองครึ่งได้ยังเราไปไปจะโมงแล้วเนี่ย
บ่ายสอง สิบนาที
อ่าไปกันไปกันเร็ว
คนไทยอยู่กับ
ไปกันไปกันเร็ว โอ้ยบักสับปนัด